สวัสดีค่ะ อาจารย์หนึ่งพยากรณ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งค่ะ วันนี้อ.หนึ่งมาทำ Random เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2เป็นการสุ่มดวงความรักแบบเจาะลึกสำหรับคนที่คลิปนี้เด้งขึ้นมา หรือหลงเข้ามาเจอโดยบังเอิญ สำหรับใครที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกช่องนี้จะเป็นพื้นที่ของการดูดวงแบบใช้ทั้งพลังงาน จักรวาลและมุมมองแบบคนจริงๆ ผสมกันอาจารย์หนึ่งจะไม่ได้บอกให้คุณเชื่อดวง 100% แต่จะพยายามใช้ดวงช่วยให้คุณเข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะดูดวงความรักแบบ Random แบ่งออกเป็น 3 โหมดเหมือนเดิมนะคะ โหมดคนโสด โหมดคนมีคนคุย โหมดคนมีคู่ มีแฟนแล้ว คุณสามารถเลือกฟังเฉพาะโหมดที่ตรงกับสถานะตอนนี้ของคุณ หรือจะฟังครบทั้ง 3 โหมดแล้วเก็บเอาเฉพาะประโยคที่รู้สึกว่านี่มันพูดถึงฉันชัดๆเลย ก็ได้ค่ะ จำไว้นิดหนึ่งว่านี่เป็นการอ่านพลังงานภาพรวมอาจจะไม่ตรงกับทุกคน 100% ให้ใช้สัญชาตญาณของตัวเองเลือกฟังสิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกอึดๆหน่วงๆหรือเหมือนมีกระจกสะท้อนนั่นแหละค่ะ คือจุดที่จักรวาลอยากให้คุณหันกลับมาดูหัวใจของตัวเองอีกครั้ง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่โหมดแรกเลยนะคะ โหมดคนโสด โหมด 1 คนโสด สำหรับคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานหลักของคุณใน Random ขึ้นมาเป็นคำว่า การปกป้องหัวใจ และเรียนรู้จากอดีต หลายคนที่โสดในพลังงานชุดนี้ไม่ได้โสด เพราะไม่มีใครเอาแต่โสด เพราะหัวใจของคุณกำลังเลือกอย่างระมัดระวังมาก อาจารย์หนึ่งเห็นว่าบางคนเพิ่งผ่านความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณตั้งกำแพงขึ้นแบบไม่รู้ตัว เช่น เคยทุ่มให้มากๆแล้วไม่ถูกเห็นค่าเคยยอมลดตัวตนตัวเอง เพื่อให้ใครสักคนรักหรือเคยเจอความสัมพันธ์ที่มีคนคุยซ้อน โกหกหลบหลบซ่อนซ่อน เพราะฉะนั้น Random เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2กำลังบอกว่าตอนนี้จักรวาลไม่ได้กักไม่ให้คุณมีแฟนแต่จักรวาลกำลังช่วยกันคนที่ไม่จริงใจออกไปจากเส้นทางของคุณอยู่ คุณอาจรู้สึกว่าทำไมใครๆก็มีคนคุยมีแฟนแต่อยู่ดีๆเรากลับนิ่งเงียบจัง ที่จริงมันไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือช่วงพักหัวใจแบบตั้งสติช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากที่จะถามตัวเองว่าคุณอยากเป็นใครในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป คุณจะไม่ยอมรับอะไรอีกแล้วในความรักและคุณอยากได้คนแบบไหนที่เดินไปกับคุณในเส้นทางชีวิต ไม่ใช่แค่ช่วงเหงาเหงาจักรวาลกำลังบอกว่ารักครั้งต่อไปจะต่างจากเดิม ถ้าคุณยอมรับบทเรียนจากรักครั้งเก่าโดยไม่โทษตัวเอง แต่ใช้มันเป็นเกราะที่นุ่มนวลและมีสติ พลังงานของคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาไม่จำเป็นต้องเป็นรักแบบหวือหวา ฟ้าแลบตูมเดียวเข้าลึกแต่หนึ่งเห็นว่าจะเป็นคนที่เข้ามาแบบ ค่อยๆทำให้คุณวางใจได้ สัญญาณของคนใหม่ที่เหมาะกับคุณคือคุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองหนักเหมือนเคยเขาจะสนใจตัวตนจริงๆของคุณ ไม่ใช่เปลือกภายนอกเวลาคุยด้วย คุณรู้สึกสบายตัวสบายใจ ไม่ต้องระวังคำพูดตลอดเวลาคำแนะนำสำหรับโหมดคนโสด คือให้คุณใช้ช่วงนี้ลงทุนกับตัวเองให้เต็มที่ดูแลสุขภาพกาย ใจการเงินและความฝันของคุณ พอคุณรักตัวเองจริง ๆ สนามพลังงานของคุณจะเปลี่ยนและคุณจะเริ่มดึงดูดคนที่พร้อมเติบโตไปกับคุณ ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อใช้คุณเป็นที่พักชั่วคราวค่ะถ้าฟังตรงจุดไหนแล้วรู้สึกจี๊ดจี๊ดให้ลองจดไว้แล้วถามตัวเองอีกครั้งว่าฉันให้อดีตมาขวางความรักครั้งใหม่ของฉันอยู่หรือเปล่า แล้วคุณจะค่อยๆเห็นคำตอบจากข้างในหัวใจตัวเองค่ะ ต่อไปเราไปดูโหมดถัดไปกันนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว โหมด 2 คนมีคนคุย ต่อไปเป็นโหมดของคนที่มีคนคุยนะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมาคือคำว่า ตัวเลือก และความไม่ชัดเจน ในแรนดอมนี้เห็นว่าหลายคนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่หัวใจกึ่งกึ่งกลางกลางคุณอาจถามตัวเองบ่อยมากว่า เราสำคัญสำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า เราเป็นคนคนนั้นของเขาหรือเป็นแค่หนึ่งในหลายคนที่เขาคุยด้วย มีสัญญาณบางอย่างที่อยากให้คุณลองเช็คดูนะคะ เขาทักมาเฉพาะตอนเหงา หรือตอนสะดวกเท่านั้นไหม เวลาอยู่กับคุณเขาดีมาก แต่พอแยกกันแล้วเงียบหายไป เขาหลีกเลี่ยงการพูดถึงอนาคตร่วมกัน หรือสถานะของคุณต่อหน้าคนอื่นไหม ถ้าคุณตอบว่า ใช่ หลายข้อจักรวาลกำลังสะกิดคุณเบาๆว่า คุณมีสิทธิ์อยากได้ความชัดเจนและมีสิทธิ์ไม่ยอมเป็นสำรองของใคร ในอีกมุมหนึ่งแรนดอมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม2ก็สะท้อนอีกว่าหัวใจของคุณเองก็อาจจะยังไม่ 100% กับเขาเช่นกันบางคนคุยกับเขาแล้วรู้สึกดี แต่ข้างในลึกๆเหมือนคุณก็ยังเก็บตัวเองไว้เผื่อใจ เผื่อคนอื่นเผื่ออนาคตนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองว่าฉันชอบเขาจริงๆ หรือฉันชอบความรู้สึกที่มีคนมาคุยด้วย ฉันอยากให้เขาเป็นแฟนจริงๆ หรือแค่กลัวเหงาเลยจับเขาไว้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่ชัดเจนกับตัวเองคุณก็ยากที่จะไปเรียกร้องความชัดเจนจากเขาได้เหมือนกัน คำแนะนำของพลังงานชุดนี้คือให้ลองคุยกับเขาแบบนุ่มนวล ตรงไปตรงมาไม่ต้องถามว่าเราคืออะไร ทันทีให้เขากดดันแต่คุณสามารถลองบอกความรู้สึกตัวเองได้ เช่น เราเป็นคนที่ต้องการความชัดเจนนะ เราไม่ค่อยสบายใจเวลารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวเลือก ถ้าเขาตั้งใจฟัง และแสดงออกชัดขึ้นนั่นคือสัญญาณดีว่าเขาพร้อมจะโตไปกับคุณ แต่ถ้าพอคุณพูดไปแล้วเขาเฉย เปลี่ยนเรื่องหรือหายไปเลย คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามไปเก็บเศษหัวใจตัวเองค่ะ จำไว้ว่าคนที่ใช่สำหรับหัวใจของคุณจะไม่ทำให้คุณต้องรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเพียงเพราะคุณขอความชัดเจน ลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้ว่าถ้าฉันทิ้งความกลัวความเหงาออกไปหัวใจของฉันอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ คำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจคุณนั่นแหละ คือเสียงของจักรวาลที่กำลังคุยกับคุณอยู่ค่ะ ต่อไป เราไปดูโหมดสุดท้ายกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนหรือแต่งงานแล้ว โหมด 3 คนมีคู่มีแฟนสำหรับโหมดคนมีคู่คนมีแฟนหรือแต่งงานแล้วนะคะพลังงานที่ขึ้นมาใน Random คือคำว่าความเคยชินและบทเรียนการเติบโตหลายคู่ในพลังงานนี้ไม่ได้ถึงขั้นกำลังจะเลิกกันแต่ความรู้สึกหวือหวาแบบตอนแรกๆเริ่มจางลงกลายเป็นชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างมีโลกของตัวเองคุณอาจรู้สึกว่าเราไม่ได้คุยลึกๆแบบเมื่อก่อนเวลามีปัญหาก็ปล่อยผ่านไม่คุยกันจริงจังอยู่ด้วยกันแต่ต่างคนต่างเล่นมือถือจักรวาลกำลังบอกว่าความรักของคุณไม่ได้แย่แต่อาจถูกละเลยโดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์พอผ่านช่วง in love ช่วงตื่นเต้นไปแล้วมันจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดลงหลักปักฐานแล้วคำถามคือเราสร้างฐานความสัมพันธ์บนอะไร เราเป็นทีมเดียวกันจริงๆหรือแค่คนที่อยู่บ้านเดียวกัน Random เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่จะกลับมาฟังหัวใจของทั้งสองฝ่ายอีกครั้งลองหาจังหวะพูดคุยกันแบบใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ตอนกำลังทะเลาะไม่ใช่ตอนอารมณ์เสียแต่เป็นวันที่ผ่อนคลายสักหน่อยแล้วคุยกันว่าตอนนี้คุณเหนื่อยกับอะไรที่สุด คุณอยากได้กำลังใจจากฉันแบบไหนเราพอจะทำอะไรเล็กๆให้กันได้เพิ่มอีกบ้างไหม แค่คำถามง่ายๆแบบนี้แต่ถ้าฟังกันจริงๆแบบไม่ตัดสิน ความสัมพันธ์จะอุ่นขึ้นเยอะมากอีกมุมหนึ่งพลังงานนี้ยังสะท้อนว่า ความสัมพันธ์ของคุณอาจกำลังพาไปสู่ขั้นถัดไปเช่นการวางแผนอนาคตการสร้างครอบครัวการลงทุนร่วมกันซึ่งทุกการขยับตัวของความสัมพันธ์มันจะมีทั้งความตื่นเต้นและความกลัวปนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ คำแนะนำคือให้คุณพยายามมองว่าเราสองคนอยู่ฝั่งเดียวกันปัญหาของเราคือศัตรูไม่ใช่ตัวเราเป็นศัตรูกันเอง ถ้าคุณรักษาความเคารพซึ่งกันและกันไว้ได้ไม่ใช้คำพูดทำร้ายกันตอนโกรธไม่เอาเรื่องเก่ามาย้ำซ้ำทุกวิกฤตที่เจออยู่ตอนนี้จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณสองคนโตขึ้นและผูกพันกันแน่นขึ้นกว่าเดิมค่ะลองถามหัวใจตัวเองว่าฉันยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไหม ถ้าคำตอบคือใช่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆวันนี้เลยเช่นส่งข้อความให้เขาว่าวันนี้เหนื่อยไหมหรือหันไปบอกเขาสั้นๆว่าขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคุณอาจจะประหลาดใจกับการตอบสนองของเขาก็ได้ค่ะ นี่คือการสุ่มดวงความรัก Random สำหรับทั้ง3โหมดหัวใจของคุณในวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดคนโสดคนมีคนคุยหรือคนมีคู่ถ้ามีบางประโยคที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนอาจารย์หนึ่งพูดกับเราเลยให้คุณเก็บสิ่งนั้นไว้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนหัวใจไม่ใช่คำตัดสินแต่เป็นคำชวนให้คุณกลับมาดูแลตัวเองในความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นค่ะอาจารย์อยากชวนทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้คุณอยู่โหมดไหนแล้วรู้สึกว่า Random ตรงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ของคุณเป็นทั้งพลังงานดีๆและเป็นกำลังใจให้อาจารย์หนึ่งได้ทำ Random และคลิปดูดวงอีกหลายๆแบบต่อไปค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ให้แง่คิดหรือความรู้สึกดีๆฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์เอาไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้เจอความรักที่ปลอดภัยอุ่นใจและทำให้คุณได้เป็นตัวเองที่สุดค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน Random ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ